มีเหตุการณ์ที่ชาวต่างชาติเขาสงสัยว่าทำไมประเทศถึงเป็นแบบนี้ไปได้ค่ะ เจอหนุ่มฝรั่งหน้าตามุ่งมั่น ยืนทำหน้าเครียด คิ้วขมวด อยู่ท่ามกลางแสงสีตึกสูงยามค่ำคืน พี่เขาจ้องมาที่เราพร้อมกับประโยคเปิดใจภาษาไทยชัดเป๊ะว่า คนไทยครับ ผมมีคำถาม แหม นึกว่าจะมาสารภาพรักหรือขอเบอร์สาวไทย ที่ไหนได้ เพราะคุณเขาสงสัยเรื่องทำไมมีขวดน้ำทิ้งไว้ในสวนเยอะแยะขนาดนี้ โถพ่อคุณ นั่นมันไม่ใช่ขยะนะคะ แต่มันคืออารยธรรมแห่งความไว้ใจระดับชาติเชียวนะ พอดนตรีประกอบจังหวะน่ารักน่ารักดังขึ้น พี่เขาก็พาเราไปดูหลักฐานความสงสัยทันที เริ่มจากจุดแรกต้องขอบปูนเตี้ยๆใต้ต้นไม้ มีขวดน้ำวางเรียงกัน สาม ขวด พร้อมถุงผ้าลายเก๋ๆ วางสงบนิ่ง เหมือนเราเจ้าของกลับมาจากการวิ่งรอบโลก ถัดมาที่ขอบไม้กั้นทางเดิน ก็มีขวดน้ำพลาสติกใสวางเด่นเป็นสง่าอยู่ขวดเดียวแบบเหงาๆ ดูสู้ชีวิตมากค่ะ แล้วพอขยับไปดูที่โคนเสาไฟส่องสว่าง ตรงนี้มาเป็นคู่เลยค่ะ วางชิดกันหนุงหนิง เหมือนคู่รักมาเดทกันที่เสาไฟ ความช่างสังเกตของพี่ฝรั่งเขายังไม่หมดแค่นั้นนะคะ พาเราไปส่องต่อที่ขอบกำแพงหินอ่อนดูหรูหรา ก็ยังมีขวดน้ำวางประดับอยู่หนึ่งขวด ตรงราวเหล็กกั้นโซนต้นไม้ก็ไม่เว้น มีขวดน้ำไปวางทรงตัวอยู่อีก คือมองไปทางไหนในสวนก็เจอแต่ขวดน้ำวางกระจายตัวอยู่ทุกทิศทุกทาง จนพี่ฝรั่งเขาคงคิดในใจว่า คนไทยนี่ขี้ลืมกันจัง หรือว่าเขากำลังเล่นเกมล่าสมบัติขวดน้ำกันอยู่แน่ๆ ที่พีคสุดๆ คือช็อตต่อมา ไม่ใช่แค่ขวดน้ำจิ๋วๆแล้วนะคะ แต่มีกระเป๋าเป้ใบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มวางกองอยู่กับพื้นข้างขอบปูนเลย คือวางกันแบบชิลมาก เหมือนสวนสาธารณะเป็นห้องนั่งเล่นที่บ้านตัวเอง มั่นใจในระบบรักษาความปลอดภัยแบบไทยสไตล์สุดๆ แล้วพอไปดูที่ม้านั่งยาวในสวน แทนที่จะเอาไว้นั่งพักสวยๆ กลับกลายเป็นที่วางถุงพลาสติกใส่ของกับขวดน้ำเรียงรายกันเป็นม้านั่ง คือขวดน้ำยึดสัมปทานที่นั่งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ คนหมดสิทธิ์นั่งนะคะบอกเลย ยังไม่จบค่ะ พี่เขายังพาไปมุดดูตรงพุ่มไม้ดอกสีม่วงสวยๆ ก็ยังมีขวดน้ำวางแอบๆอยู่ข้างในเหมือนเล่นซ่อนแอบ แล้วก็ปิดท้ายด้วยภาพตามขอบปูนยาวๆ ที่มีขวดน้ำวางทิ้งระยะห่างกันเป็นจุดๆ เหมือนหลักกิโลเมตร ดูคลิปนี้จบแล้วอยากจะบอกพี่ฝรั่งดัง ๆ ว่าพ่อรูปหล่อคะ เขาไม่ได้ทิ้งขยะให้รกตานะคะ แต่นี่คือจุดพักดื่มน้ำแบบบุฟเฟ่บริการตัวเองของนักวิ่งไทยค่ะ วิ่งครบรอบเดี๋ยวเขาก็วนกลับมาดื่ม เป็นความน่ารักและความไว้ใจในสังคมไทย ที่ชาวต่างชาติเห็นแล้วต้องยืนงงในดงขวดน้ำจริง ๆ ค่ะ มาฟังมหกรรมคอมเมนต์จากชาวเน็ตไทย ที่พร้อมใจกันมาไขข้อข้องใจให้พี่ฝรั่งกันแบบถล่มทลาย อ่านแล้วขำจนท้องแข็งเลยทีเดียว เริ่มจากเสียงส่วนใหญ่ที่ตะโกนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ได้ทิ้งนะคะคุณพี่ เขาวางไว้เฉยๆ เขาไปวิ่งค่ะ คือคอมเมนต์แนวนี้มากันเป็นกองทัพเลย อธิบายกันยกใหญ่ว่าใครมันจะไปถือขวดน้ำวิ่งให้หนักมือ วิ่งไปถือไปมันไม่คูล สู้ฝากพระแม่ธรณีไว้ก่อนดีกว่า วิ่งครบรอบเหนื่อยๆเดี๋ยวก็วนกลับมาจิบเองแหละ บางคนก็แซวว่านี่มันคือจุด checkpoint หรือจุด save เกมของนักวิ่งไทยต่างหาก วิ่งถึงตรงนี้เมื่อไหร่ก็ได้กินน้ำเมื่อนั้น แล้วความฮามันอยู่ตรงทฤษฎีการจองที่นี่แหละค่ะ หลายคนบอกว่าขวดน้ำพวกนี้ทำหน้าที่เหมือนป้ายชื่อจองโต๊ะจีน คือวางปุ๊บแปลว่าที่นั่งตรงนี้มีเจ้าของแล้วนะจ๊ะ ห้ามใครมาแย่งเด็ดขาด บางคนบอกว่านี่คือระบบรักษาความปลอดภัยแบบไทยสไตล์ วางขวดน้ำไว้เท่ากับวางกับดัก ใครมานั่งทับหรือหยิบไปมีเคืองแน่นอน มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า อย่าไปยืนข้างๆของพวกนั้นนะ เดี๋ยวจะไปไหนไม่ได้ เพราะคนเขาจะนึกว่าเป็นคนเฝ้าของให้เขาซะงั้น บางคนถึงขั้นแชร์ประสบการณ์ตรงว่า เคยหวังดีหยิบไปทิ้ง ปรากฏว่าโดนเจ้าของเดินตามหาพร้อมบ่นลอยๆ มาตามลม เล่นเอาขนลุกเลยทีเดียว ที่พีคกว่านั้นคือบรรดาคอมเมนต์สายมูเตลู ที่พากันมาเตือนด้วยความหวังดีปนหลอนนิดๆว่า ถ้าน้ำใสๆน่ะของนักวิ่ง แต่ถ้าเจอน้ำแดงเมื่อไหร่อย่าไปยุ่งเด็ดขาดนะจ๊ะ นั่นของเจ้าที่ งานนี้พี่ฝรั่งมีงงตาแตกแน่นอนว่าทำไมขวดน้ำถึงมีการแบ่งชนชั้นวรรณะกันด้วย แถมยังมีคนมาขยี้ต่ออีกว่า น้ำแดงมีหลอดปักคาอยู่ห้ามแตะต้อง มิเช่นนั้นอาจจะมีบางสิ่งตามกลับบ้านไปด้วย เล่นเอาจากคลิปตลกกลายเป็นเรื่องเล่าสยองขวัญไปซะงั้น แต่ที่น่าภูมิใจคือหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ยืนยันความปลอดภัยของเมืองไทย ในมุมมองของนักวิ่ง ว่าประเทศเรานี่แหละที่สุดแห่งความชิล บางคนวางกุญแจรถ วางโทรศัพท์ วางกระเป๋าตังค์ทิ้งไว้ วิ่งเสร็จกลับมาของก็ยังวางอยู่ที่เดิมเป๊ะ ไม่มีใครขโมย เพราะต่างคนต่างรู้กันเป็นของนักวิ่งด้วยกัน เรียกว่าเป็นระบบความไว้ใจที่หาได้ยากในโลกนี้เลยนะคะ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ที่นี่ประเทศไทยครับ ของวางตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น ยกเว้นเมียหลวงมาตาม อันนั้นตัวใครตัวมัน ปิดท้ายด้วยความจริงอันโหดร้ายจากบางคอมเมนต์ที่สารภาพแบบตรงไปตรงมาว่า บางทีก็ไม่ได้ตั้งใจวางจองที่หรอกครับ คือลืมจริง ๆ วิ่งเสร็จเหนื่อยจัด เดินตัวปลิวกลับบ้านเฉย ทิ้งขวดน้ำให้นั่งเหงาเป็นอนุสาวรีย์แห่งความขี้ลืมอยู่ในสวนนั่นแหละ สรุปแล้วงานนี้พี่ฝรั่งคงได้คำตอบที่ทำให้มึนตึ๊บกว่าเดิมแน่ ๆ ว่า ตกลงอันไหนวางจอง อันไหนลืม หรืออันไหนของเจ้าที่กันแน่ แต่ที่แน่ ๆ คือ อย่าไปยุ่งกับขวดน้ำใครในสวนไทย คือกฎเหล็กที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ
และเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ คุณพี่เขาได้แชร์บรรยากาศที่เหมือนอยู่เมืองไทย แต่จริง ๆ คือซิดนีย์ เปิดตัวพี่หนุ่มฝรั่งหัวใจไทย คุณสจวตเดินอาดอาดเข้ามาในร้านอาหารไทยด้วยความมั่นใจเต็มร้อย ใส่เสื้อทีมชาติไทยสีแดงมาเลยนะคุณพี่ คือถ้าไม่บอกว่าเป็นฝรั่งนี่นึกว่าแฟนบอลไทยลีกหลงมา เดินตรงดิ่งไปที่เคาน์เตอร์ แล้วรัวภาษาไทยใส่พนักงานแบบน้ำไหลไฟดับ สั่งกะเพราหมูกรอบไข่ดาวครับ แหม เมนูสิ้นคิดระดับชาติที่ใครๆก็รัก แล้วย้ำด้วยนะว่าเอาข้าวครับ เผื่อเขาเกาเหลามาให้ แล้วความพีคคือพี่เขาสั่งเผ็ดปกติจ้า แถมมีความ advance ถามหาไส้กรอกอีสานด้วยนะ คือรู้ลึกรู้จริงมาก แต่น่าเสียดายร้านไม่มี พี่แกเลยบอกไม่เป็นไรครับ แบบหล่อๆ แล้วสั่งน้ำเปล่าแก้เขินไปหนึ่งกรุบ พนักงานสาวๆ ถึงกับยิ้มแก้มปริให้ความน่ารัก ทีนี้ตัดภาพมาที่เพื่อนหนุ่มหน้ามนอีกคนโผล่มาบ้าง รายนี้มาเหนือ สั่งกะเพราเนื้อตุ๋นจ้า ดูไฮโซโกโก้ครันช์ขึ้นมาอีกระดับ คุณสจวตเลยหันไปสัมภาษณ์เพื่อนหน่อยว่ากินเผ็ดไหม เพื่อนตอบกลับมาอย่างคมคายด้วยวลีเด็ดแห่งปีว่า เผ็ดครับ ไม่เผ็ดไม่อร่อย โอ้ยาเอาใจไปเลยประโยคนี้ ฝรั่งพูดไทยชัด แถมรู้ซึ้งถึงรสพระธรรมของความแซ่บสจวตถึงกับชมว่าสุดยอด แล้วก็พากันไปนั่งรอความอร่อย พออาหารมาเสิร์ฟปุ๊บ ของจริงมันเริ่มตรงนี้แหละคุณผู้ชม สจวตตักหมูกรอบเข้าปากคำโต เคี้ยวตุยตุยๆไปสักพัก หน้าเริ่มแดง คิ้วเริ่มขมวด อาการออกเลยว่าเผ็ดปกติของร้านไทยในต่างแดนมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ พี่แกถึงกับต้องสูดปาก ฟู่ฟู่พ่นไฟออกมาเบาๆ แล้วหันมาระบายความในใจกับกล้องว่า เผ็ด เผ็ดมาก พร้อมย้ำว่านี่ขนาดสั่งเผ็ดปกตินะ แต่มันเผ็ดจี๊ดขึ้นสมองเลย คือดูหน้าพี่เขาก็รู้ว่าสู้ชีวิตมาก แต่กะเพราสู้กลับหนักกว่า แต่อร่อยแหละดูออก ตัดมาที่ฝั่งน้องกะเพราเนื้อตุ๋นกันบ้าง รายนี้โชว์ skill การกินแบบมือโปร เอาช้อนเจาะไข่แดงลาวาให้ไหลเยิ้มๆลงไปคลุกกับข้าวและเนื้อตุ๋น เห็นแล้วน้ำลายสอตามเลย ตักเข้าปากคำเบ้อเริ่ม เคี้ยวไปทำตาโตไป แล้วยกนิ้วโป้งการันตีความฟิน บอกอร่อยมาก เสียงหนักแน่น คือดูมีความสุขกว่าพี่สจวตฝั่งนู้นเยอะเลย รายนั้นนั่งเหงื่อตกกีบอยู่ ปิดท้ายคลิปด้วยภาพสองหนุ่มมายืนหล่อหน้าร้าน สจวตถามเพื่อนว่าอิ่มไหม เพื่อนตอบทันควันว่าอิ่มมากครับ สจวตก็สำทับว่าอิ่มแล้วด้วยเหมือนกัน ยิ้มแฉ่งแข่งกันทั้งคู่ ก่อนจะบอกลาอวยพรโชคดี แล้วทิ้งท้ายนัดแนะกันดิบดีว่า เจอกันที่กรุงเทพ จบแบบ happy ending อิ่มท้อง อิ่มใจ สไตล์ฝรั่งหัวใจไทยแท้ ๆ เลยจ้า